จั่งใดนี่เฮ็ดบุญนี่
ก็ดีใจนำลูกนำหลาน
ของหวานวานประเด็นให้
เจ้านั่งรถหยังมาเจ้านั่งรถหยังมา
อ่ามาจากกรุงเทพแล้วเนาะมาจาก
ทำงานไปก็นี่นะ
ล่ะ ก็เห็นหลานสาว สร้างกฐินก็
บ่ได้เอาถ้วยกลมอยู่เฮือนมาจากสิบใบ
มาร่วมบุญร่วมกุศลนำ
ถ้วยกลมเฮา
มาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานเนาะ
ดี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 
มาทำบุญก่อน
สาธุบุญด้วยนี่นี่นี่
เห็นลูกเห็นหลานประสบความสำเร็จในชีวิตก็บ่คิดว่าสิมาไกลขนาดนี้เนาะครับ
อืม
ปีที่แล้วก็ยังลองซ้อมลอง เล่นกันอยู่นี่สองคนกับหลานนี่ คือผมเห็นงานเป็นรปภยามมื้อเช้ามาเลิกงานมันก็สิมาลองซ้อมกับน้องอยู่นี่ก็อาศัยคาราโอเกะลำโพงน้อยของอีหลานี่แหละ ลอง พอดี ผมไปซื้อลำโพงใหญ่มาลอง ยังบ่ทันถึงเดือนดีหลานสาวผัดไปดังผม ว่าอย่าไปลองเครื่องหน่อยหรือว่ามันลองเครื่องของลุงนี่
อันนี้อันอัน
ครับไม่มันดังดี พอดีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมาแสดงบ้านนักผู้หมู่หานะครับ
อืม
ก็เลยบอกแม่หน่อยว่า น้อยพาอิงไปสมัครสาวน้อยเถอะ
ไม้ไหนไม้มัน
แล้วก็ไปบนพ่อใหญ่น้องคู่เป็น หัวหมูจากสามหัว
ไหนก็ได้
ได้บนอยู่บ่
ก็ บนเลยเนาะไอ้หน่อยก็ไปบนนี่
บ่ บ่
อย่าไปขอแต่เลขขอเบอร์น้ำกันหน่อย
พ่อใหญ่น้องคู่นี่แน่นอนเด้
นี่แม่เด้อ พร้อมครอบครัว
พ่อใหญ่น้องคู่อันคุ้มครองปกปักรักษาบ้านน้องคู่เฮาเนี่ย
แม่ครัว น้องอุ๋งอิ๋ง
ขอเรื่องงานเรื่องการ
เป็นศาล
เดี๋ยวให้ป้า
เพิ่นครับ
ศาลเป็นศาลเนาะ
อีสานเฮ็ดให้เลย
เป็นศาลแม่นบ่
แม่นครับ
แนะนำก่อนนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวน้องนั่นสิเฮ็ดเอง
แม่หน่อยบอกโอ้ยอย่าว่าจะสามหัวเลยลุงมัน
ซ่อมนั่นล่ะทักไปเลยว่า
เออนั่นแหละที่บนเพิ่นไว้ถ้าเขารับก็เป็น
ต้องการ มีปัญหาดีไหมไม่มีปัญหาดี
นี่เด้อ
เป็นเพื่อบุญวาสนาลูกหลานนี่ก็
รัศมีบุรกรป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง
ได้เป็นศิลปิน นักร้องหมอลำมีชื่อเสียงกันได้
สาธุดำๆด้วย
แล้วก็มือลอยกระทงนะครับใกล้ๆช่วงนี้แล้วคือลอยกระทงปีที่แล้วว่า
ใจแข็งแรง ไปมาใส่แก้วคลาดปลอดภัย
ทางอบต.เพิ่น มีการรับสมัครประกวดร้องเพลงบอก บอกแม่หน่อยพาน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไป
นั่งต่อไป
สมัครประกวดร้องเพลงนะครับ ทั้งน้องว่า มีผู้หนึ่งนะครับในนักร้องแถวๆนี้แหละครับว่าเอ้ยคนนั้นมันก็ร้องดีได้ลุงวัน แต่ลองเปิดให้ลุงฟังเมืองนำมันก็เปิดให้ให้ฟังเนาะ โอ้มันก็ร้องดีโอ้ ร้องดีเลยล่ะว่า แต่ว่าความมีเสน่ห์ความเป็นโตของเขาเองนี่ ก็คืออย่างนี้ที่
สู้อุ๋งอิ๋งบ่ได้
เป็นร้องดีเลยล่ะเป็นร้องแบบเขาเขาเจ้าประกวดใน
อุ๋งอิ๋ง
ตามโทรทัศน์แหละครับแต่ประกวดก็ได้ชนะที่หนึ่งแล้วคนนั้น
เขาก่อนก็ได้เด้อ
แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นโตของเจ้าของ เป็นแนวแนวเสียงของเจ้าของมีมีลูกเล่นลูกกระแทกลูก cover ในเสียงในโตผมฟังว่า
รู้สึกว่าจะจะงามขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้เราจะทำ
อิงสิมีเสน่ห์กว่า
ไปด้วยไหมนี่
คือผมที่จะให้กำลังใจหลานอยู่ประจำว่าพยายามซ้อม ไว้ดูๆนางเนี่ย ถ้าบุญวาสนาเขามีมีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง
ไปไปเฮ็ดคุณเด้อเดี๋ยวหนูสิเป็น
เพิ่น ไปสนับสนุนอาจจะมีชื่อเสียงกันได้นำเพิ่น
โอเค ขอบคุณลุงหวันมากนะคะ
นี่คือร้องนั้นเป็นกับลานี่เมื่อใดก็บอกให้แต่ลุงร้อง ลุงหวัน ไม่หามหาเสน่ห์นะลุงหวันโอ้ยลุงร้องว่าเราบอกเป็นนะอ้าง ก็ร้องจน เพลงเก่าๆลูกทุ่งโบราณภาคกลาง
อืม
มันมีมือหนึ่ง น้องยิงเป็นสอนเพลงต่อเพลงของเพิ่นเอง สอเขียนคิวยัง <laughs> คือเพลงนี้เพลงยังนั่ง
สองเป็นคิวหลุดมือ
เออคือสอเขียนคิวเป็นบอก
อืม
แม่นจ้า เดี๋ยวลุงสิแต่งให้ยิงร้อง
ตอนนี้ก็
ลุงวันจะแต่งให้ยิงร้องในทีหลัง
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวลุงสิแต่งเพลงปากกาเขียนคิว <laughs> น้องก็เลยหัวเราะ
บัญชีก็จด เบิดสมุดไปสองเล่มแล้วครับ ที่ทำบุญมาหลายครับ
เอาโอเค โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ลุงหวาน
ครับครับครับ
อ่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก อืม ดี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 เนี่ยคือลุงหวันค่ะ พี่ชายคนใหญ่ของป้านางเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นมารวมกฐินนะ